สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปตรวจเช็คสภาพอากาศของวันนี้ กรมอุตุเตือน 34 จังหวัด ฝนถล่มต่อเนื่อง กทมโดนเต็มๆ ตกหนักร้อยละ 60 ของพื้นที่ ให้ระวังอันตรายน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก วันนี้ 9 ตุลาคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีกำลังอ่อน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วยนั่นเองครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตอนออกยังมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยสำหรับร่องมรสุม พัดผ่านภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยนั่นเองครับส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตรจึงขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนั่นเองครับเราก็มาดูพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันเลยนะครับ เริ่มที่ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางตากกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศา ลมแปรปรวนความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1-2 เมตร ดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนตกร้อยละ 60 ของพื้นที่ก็คือมีมากหน่อย และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะครับ คืบหน้าจะเป็นเช่นไรสำหรับดินฟ้าอากาศ เราก็ไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็เช่นเคยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ